แพทย์กิตติศักดิ์เรียนสูง ขอใหม่อีกรอบนะคะ ขอใหม่อีกรอบนะคะ
อ่าตอนนี้อยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาล โนนสูง
ครับ
อ่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรครับผอครับ
วันนี้มีการเปิดตึกเด็กนะฮะแห่งใหม่ชั่วคราวนะครับ เราจะมีตึกที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้คนไข้เราเยอะนะครับ เราก็แยกเด็กเนี่ยออกมารักษาเป็น
อื
สัดส่วน แล้วเรามีทีมงานนะมีคุณหมอเด็กกุมารแพทย์
ม ในท่างไหนท่างไหนครับท่านไหนอ๋อครับ
ดูแลเด็ก กุมารแพทย์นะ
บิวนะคะก็พร้อม
ครับ
แล้วก็มี
ดูแลเด็กๆค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีพยาบาลนะที่ไปผ่านการ train อ่าดูแลเด็กโดยเฉพาะมาแล้วนะครับเราก็ให้ความมั่นใจกับชาวโนนสูงได้ว่าทั้งอำเภอโนนสูงและอำเภอข้างเคียงนะครับ
ครับ
ว่าเราสามารถดูแลเด็กๆได้เป็นอย่างดีนะครับ
อ๋อเอ่อไปเยี่ยมชมได้ไหมว่ามีจักเตียงยังไงยังไงได้
ได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวผมอยากรู้หมอเด็กชื่ออายครับ
ชื่อหมอธีรารัตน์นะคะ หมอบิวค่ะ
เป็นคนกันไหนครับ
เป็นคนอยู่ในโคราชนี่แหละค่ะ
ในโคราชอันนี้เอ่อมาได้ทำงานกันนี่จักเดือนจักจักเดือนจักปีแล้วครับ
หมอย้ายมาที่นี่ได้หนึ่งปีหกเดือนกับเจ็ดวันค่ะ
หนึ่งปีแล้ว อ๋อตอนนี้ก็ทางผู้อำนวยการก็เห็นว่าเป็นหมอเฉพาะทางไม่อยากให้เด็กน้อยไปปนกับคนใหญ่กันเถอะว่าจะโรคอะไรจะติดกันง่ายใช่ไหมครับเพราะนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณหมอแล้วก็คาดว่าโอกาสข้างหน้าเราจะได้ตึกเนาะแต่นี่ก็จะอาจจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนถูกไหมครับผอ
ครับ ครับอ่าตึกนี่รอรอดำเนินการปรับปรุงตึกเก่าให้กว้างขวาง
อืม อืมตอนนี้
จะรับได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เตียง
ตอนนี้เราใช้เอ่อเขาเรียก
อันนี้เป็นอาคารชั่วคราว
อาคารที่เป็นอะไรที่ทำคลอดมาก่อนอันเก่าตอนนี้บรรจุได้เอ่อถ้าเด็กน้อยมาพักได้จักคนครับได้จักได้ตอนนี้
ใช่ครับ
ประมาณสิบสองคนค่ะแล้วก็เด็กเล็กได้อีกประมาณห้าคนค่ะ
สิบสองคน ครับวันนี้ก็ขอบคุณ
ครับรวมกันสิบเจ็ด คน
ครับอีกสักหน่อยจะทำพิธีเปิดเนาะเป็นเรื่องเวลาขอบเดี๋ยวติดตามครับขอบคุณครับผู้อำนวยการและทีมงานครับ
ค่ะ
ครับ
ทางเพจนานา
ค่ะ ค่ะคุณหมอบิวนะคะ คุณหมอธีรารัตน์จุฬาปกรณ์นะคะท่านท่านเป็นกุมารแพทย์นะคะ ได้กล่าวรายงานแล้วก็กราบเรียนเชิญท่านนายแพทย์นุพงษ์ชาวคอนชัยนะคะ ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานทุกท่านค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงธีรรัตน์จุฬาปกรณ์กุมารแพทย์โรงพยาบาลโนนสูงค่ะ ขอเรียนรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดพิธีเปิดหอผู้ป่วยเด็กในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากทางโรงพยาบาลโนนสูงของเรานะคะ มีวัตถุประสงค์ในการเพิ่มศักยภาพการดูแลผู้ป่วยของโนนสูงของเรานะคะ ให้มีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยเด็กนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยมีการยกระดับโรงพยาบาล โดยหมอเองในทีมกุมารแพทย์ของเราและทีมกุมารทั้งหมดนะคะ เห็นถึงว่าเรามีศักยภาพเพียงพอมีบุคลากรนะคะ และมีสถานที่ที่เพียงพอที่จะพร้อมในการดูแลผู้ป่วยเด็กนะคะ ทางทีมของเราเนี่ยก็มีความมีมุ่งหวังเนาะว่าเราอยากให้เด็กๆในโนนสูงของเรานะคะ ได้รับการดูแลเหมือนเหมือนญาติพี่น้องเราเหมือนลูกหลานเราค่ะ หมอเองก็มุ่งว่ามุ่งมุ่งหวังว่าอยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สำหรับเด็กๆนะคะ การเปิดหอผู้ป่วยในครั้งนี้ค่ะ มันก็เป็นความพร้อมในโรงพยาบาลของเราเพื่อให้มีการดูแลเด็กที่มีมาตรฐานมากขึ้นนะคะ ในนามของทีมกุมารเวชกรรมเนี่ยหมอขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านผอนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทั้งในด้านงบประมาณสถานที่รวมไปถึงคำแนะนำแล้วก็เป็นตัวอย่างในการทำงาน เป็นแรงบันดาลใจให้ทีมกุมารของเราสามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ ซึ่ง นอกจากตัวผอเองก็ยังมี หัวหน้าส่วนหัวหน้างานในหลาย ๆ ท่านคอยเป็นเบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ กรุณากล่าวเปิดหอผู้ป่วยเด็ก และเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการขอบคุณค่ะ
ครับเรียน หัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานนะครับ ทีมกุมารเวชกรรมและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ กับผมรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มา ร่วมในพิธีเปิดนะครับหอผู้ป่วยเด็กในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีกก้าวหนึ่งของการความสำเร็จในการพัฒนา การบริการสุขภาพนะในระดับสูงนะครับ โดยที่ทีมเด็กของเราเนี่ยจะเป็นทีมที่ ดูแลผู้ป่วยกุมารนะฮะ ทั้งในอำเภอโนนสูงนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายในอำเภอข้างเคียงนะครับโดยเฉพาะอำเภอขามสแกแสงและอำเภอคงที่เราต้องรับดูแล ผู้ป่วยเด็กนะครับ เด็กก็คืออนาคตของชาตินะครับการดูแลให้มีสุขภาพแข็งแรงจึงเป็น ภารกิจของพวกเราทุกคนนะครับ การเปิดหอผู้ป่วยเด็กในวันนี้นะครับไม่เพียงแต่สถานที่ที่จะมีความสะดวกปลอดภัยนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงความทุ่มเทของทีมงานทุกๆท่าน นะครับมุ่งมั่นสร้างพื้นที่แห่ง รอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆและครอบครัว ในนามของผู้บริหารโรงพยาบาลโนนสูงขอชื่นชมทีมงานทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมมือร่วมใจการพัฒนางานด้านกุมารเวชกรรม ให้เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ และขอให้อวยพรให้ตึกแห่งนี้เป็นสถานที่ที่สร้างความอบอุ่นความปลอดภัยและรอยยิ้มให้กับเด็กๆทุกๆท่าน ในอำเภอโนนสูงและอำเภอข้างเคียงณ บัดนี้ขอประกาศเปิด หอผู้ป่วยเด็กอย่างเป็นทางการและขอให้หอผู้ป่วยแห่งนี้เป็นบ้านแห่งความหวังของเด็กๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผอ.นะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ขอบคุณคุณหมอบิวขอเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะนี้นะคะเราจะมีพิธีนะคะ เปิดตึกนะคะมี เราจะมี นวัตกรรมสวยงาม <laughs> นะคะช่วยกันได้นะคะชอบสีไหนก็จับสีนั้นนะคะผอ.ชอบสีน้ำเงินนะคะเดี๋ยวร่วมร่วมกันนะคะเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราจะเป็นพิธีเปิดนะคะตัดริบบิ้นในการเปิด
นับ นับ นับด้วยนะนับด้วยนับด้วย
หอผู้ป่วยเด็กอย่างเป็นทางการนะคะ
นับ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 
ได้เลิกยังคะเดี๋ยวน้องรุ่งได้เลิกก็โอเคได้เลยนะคะ ต้องจับเวลาด้วยไหม คะ มีเพลงอาเตรียมเพลงแล้ว ค่ะ สวยงามมากเลยอ่ะอย่าอย่าล้มลุกอย่าล้ม ล้มแล้วลุกได้นะคะเรา เข้มแข็งอยู่แล้วเนาะน่ารักมากเลยนะคะหอผู้ป่วยเด็กค่ะ ค่ะสวยงามตระการตาน่ารักนะคะ ค่ะเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลยสำหรับการเปิดหอผู้ป่วยเด็กในวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะท่านผอ.ท่านรองผอ.นายแพทย์วรวุฒิอุทิศนะคะคุณหมอบิวค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการถ่ายรูปร่วมกัน
มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย
สถานที่
หลายอย่าง ครับผม
เดี๋ยวเราให้ลูกไปตรงไหนเลยลูก สถานที่อาจจะคับแคบ
ขออนุญาตครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทีมงานครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ เชิญเลยครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ยังได้ยังครับ
ขอให้พัฒนา
ไม่ได้ยังได้ยังได้ที่ยัง
ที่
<laughs> ต้องกระโดด ครับได้ที่ยังครับเนี่ย ถือว่าแซ่บ
ยังไม่ได้แต่ถอน
<laughs> ของแท้ของแท้ครับ ถือว่าแซ่บโอ้เห็นพริกอะ ครับผม เป็นไงแซ่บไหมครับอร่อยไหม ของของแท้เนาะ นี่ <laughs> สวัสดีครับเอาอะไรมาให้พี่น้องบ้านเองกินเนาะ
โอ้ซาลาเปาทอดจากสูงเนินค่ะ
สูงเนิน
ค่ะ
มาไก่เท่าล่ะ
อันนี้ข้าวข้าวกล่องก็จากสูงเนินนะคะ
เนี่ยโอ้
ซาลาเปาทอดลูกกระเทียม แต่พอดีเป็นลูกศิษย์ศรีธนีค่ะ
ครับเอา <laughs> ลุย นี่อายครับเนี่ยกะเพรา
นี่ข้าวกะเพราหมู
คนก็ไหนนี่คนก็ไหน
คนคนดอนยมพูค่ะคนดอนตะแบงจ้ะคนดอนตะแบง
นนทภู นนทแบง
แต่ไปอยู่สูงเนินจ้ะ
โอเคครับก็คิดถึงบ้านเอง
จ้า
มามาทำบุญบ้านเอง
หมอหมอลุงขอมาเลยมาให้หมอลุง
<laughs> ครับผม น่ารักมากครับ อันนี้เขาอายครับเนี่ย
ข้าวคุณแม่ค่ะข้าวคุณแม่
นี่คุณแม่คุณแม่มัดนี่เลยนี่เนี่ย
ของความอันนี้ของความแม่ปณีค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
อ๋อที่แถวดอนชมพูนี่
ใช่ค่ะ ดอนตะแบงสาขาหนึ่ง
อ๋อเออแต่แบงดอนชมพูอ๋อครับ
นี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับที่ของทุกคนนะครับวันนี้นะครับเป็นบ้านที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ผูกในโอกาสลูกหลานของเรานะครับเรียนรู้
ครับ อันนี้อาย ฮะ
กองสุ่มไว้ให้เด็กค่ะ
แล้ว
ถ้าถ้าได้เป็นทองคำมาจะยากใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเอาไปอันหนึ่งครับเอาเปิดให้คุณดูหน่อยอันนั้นแต่ เอาไปหลอกเอ้ยไม่ใช่เอาไปแจกได้หน่อย นี่ของแท้ของแท้เขาดูนะ นี่ แล้วกล่องซูม ครับโอเคขอบคุณเอาไปเด็กน้อยเด็กน้อยมีไหมเนี่ย มีไหมนางเด็กน้อยมีไหม เด็กเด็กเด็กมียังมียัง ไม่ใช่ไหมมีไหมเด็กน้อย ในห้องมีไหม โอเคครับ เด็กครับครับ ขอบคุณนะครับ มาเยี่ยมมาเยี่ยมสวัสดีครับคนสวย
แล้วขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเป็นของ สมาคมแม่บ้าน สาธารณสุขอำเภอโนนสูงนะคะ
อ่าครับไป
ค่ะ แล้วก็นายแพทย์ณพงษ์ชาคอนชัย นะคะแล้วก็ตัวแทนของสาธารณสุขอำเภอโนนสูง คุณนายพรทิพย์ศรีพิมายประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขอำเภอโนนสูงบุคลากรโรงพยาบาลโนนสูงนะคะร่วมแสดงความยินดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
สีสันของงานวันนี้อยู่ที่ช่างภาพนะครับ
ใช่ค่ะเขาสวยค่ะ
อยู่ที่ผู้เก็บและความบันทึกในความทรงจำด้วยจุลปกรณ์นะครับคุณหมอติวที่เป็นศูนย์
โอเคครับน่ารักมาก
แพทย์ที่ดูแลนะครับของผู้ป่วยเด็กในวันนี้ก็จะมอบนะครับเป็นสิ่งของที่ระลึกนะครับเพื่อสุขภาพด้วยนะฮะสำหรับทางท่านผู้อำนวยการและก็ท่าน
ของที่ระลึก
นายแพทย์วรยุทธ์
อย่าเพิ่งถ่ายตอนกินนะคะ
ครับ <laughs> ขอโทษครับมีอะไรมาแจกพี่น้องเอง
โอ้มีเยอะแยะเลยค่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้เนี่ย
อันนี้เขากะเพรา
ข้าวกะเพรา
จ้า ข้าวสารผ้าถุง
ข้าวสาร
ข้าวสารข้าวสารค่ะ
อันนี้เอามาข้าวสารเอามา
เอามาแจก
แจกใครบ้าง
แจกทุกคนที่มาร่วมงานจ้ะ
อ๋อพี่น้องบ้านเอง
ใช่ก็มีข้าวเหนียวมีส้มตำ
เนี่ย
มีน้ำ
อันผู้ใจบุญนี่มาจากไหนบ้างครับ
บูธนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็จะเป็นอสม
อสม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ นี่ก็ขนม อร่อยไหมครับ พริกแดงกำเลยปวดท้องเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมนะครับ <laughs> อันนี้ตำอายตำลาวตำไทย
ตามผสมค่ะ
ผสม
ให้อสมสั่ง
ครับ มาหาดูว่ามีอะไรอร่อยจะได้ ช่วยมาแอบชิมได้ ครับ โอ้มีเขา มีอะไรมาแจกพี่น้องกินครับ
หมูแดดเดียวกับน้ำค่ะ
หมูแดดเดียวก็น้ำทำบุญมาจากไหนป้าป้ามาจากไหนครับ
ทำบุญทำบุญ ข้าวและน้ำ มาจากบ้านบุญนภาน่ะบ้านดอนชมพูอ่ะ
บ้านอะไรนะ ดอนชมพู
ค่ะ
อ๋อทำไมรู้ว่าเขามีงาน
อ๋อก็หลานเป็นเจ้าหน้าที่
อ๋อเลยเอามาเลี้ยง
ค่ะ
เลี้ยงคนไข้หรือว่าเจ้าพนักงาน
ทุกคนได้เลยค่ะ
ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาขอบคุณครับรับรวยนะครับใจบุญนะครับ อันนี้มีเขา <laughs> อันนี้ก็มีของฟูกาแฟนะครับใช่ไหมอ๋อไอติม ขนมนมเนยสวัสดีครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ มีทุกคนสวยๆครับครับ
ค่ะ
ครับ ครับวันนี้ไปเลิกงามยามดีนะครับเริ่มพิธีเปิดครับสวัสดีครับ หนึ่งสองครับ ถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ผอทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ลูกค้าถ่ายรูปผอถ่ายรูปหน่อย
หมอเชิญหมอครับเชิญหมอครับ <laughs>
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คงศักดิ์ปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์ด้วยนะคะนานาสาระอำเภอโนนสูงค่ะ
ครับ หนึ่งสอง